你好，我叫พวงรัตน์我来自艺术通职业技术学院，我是中文老师。สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูพวงรัตน์ เป็นครูสอนภาษาจีนนะคะ วันนี้เราจะมาสอน แล้วก็เรียนการนับเลขกันนะคะ เลขจีนหนึ่งถึงสิบค่ะลูก ภาษาจีนเรียกว่า数字ค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากหนึ่งค่ะ อี อี ต่อไปสองค่ะ สองนะคะ 二二ค่ะ สามค่ะ 三三 สี่ค่ะ 四四 ห้าค่ะ 五五 หกค่ะ 六六 เจ็ดค่ะ 七七 แปดค่ะ 八八 ค่ะ เก้าค่ะ 九九 สิบค่ะ 十十 ค่ะ นี่คือตัว อักษรเดี่ยวของจีนนะคะ ลูกหนึ่งถึงสิบค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนกันนะคะ 一一二二三三四四五五六六七七八八九九十十เราชื่อสอนนับเลขหนึ่งถึงสิบแล้ว อย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ไปฝึกนะคะ ต่อไป เราชื่อจะพาเขียนค่ะ ได้มาฝึกเขียนเลขหนึ่งถึงสิบเป็นเลขจีนกันนะคะ เริ่มจากเลขหนึ่งค่ะ ซึ่งนักเรียนจะได้เขียนใน ชีทที่เราชื่อแจกไปให้นะคะ เริ่มจาก E ค่ะ E E E R เขียนจากข้างบนนะคะ ลงข้างล่าง R R R ข้างบนสั้นๆ ข้างล่างยาวๆนะคะ สั้น ข้างบนค่ะ ตรงกลางสั้นสุดนะคะ แล้วก็ยาวค่ะ สั้น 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 ซื่อ ซื่อ เขียนจากข้างบนลงล่างจากซ้ายไปขวานะคะ ข้างในแล้วก็ปิดนะคะ ซื่อ ซื่อ ซื่อค่ะ อู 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 เลี้ยว เลี้ยว ชี ชี ปา ปา ข้างบนไม่ติดกันนะคะ เจียว เจียว ฉือ ฉือ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อี อี 二 二 三 三 四 四 五 五 六 六 七 七 八 八 九 九 十 十 ค่ะ นักเรียนฝึกเขียนนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูพวงรัตน์ได้สอน เอ่อฝึกการอ่าน การเขียนเลขหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาจีน อย่าลืมไปฝึกอ่านและฝึกเขียนกันนะคะ เจอกันคราวหน้านะคะ 再见。